สวัสดีครับ วันนี้ ช่วง เย็นๆนะครับ ทางบริษัท mcc เอ็นจิเนียริ่ง สองพันสิบเอ็ด จำกัดและ มิสเตอร์ ฮอน สปอร์ตกราวด์นะครับ ตอนนี้ทางเรายัง ปรับพื้นสนามนะครับผม ให้ได้ระดับนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอปานะครับ ปากน้ำปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ โปรเจกต์เราก็คือทำสนามเทนนิสหนึ่งคอร์ตนะครับผม พร้อมทำระบบไฟนะครับ ไฟสองสนาม แล้วก็รั้วนะครับ ด้านนอกเพิ่มอีกนิดนึง ให้มันสูงนิดนึงเพื่อไม่ให้ลูกเทนนิส ได้กระดอนออกไปข้างนอกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะทำสนามนะครับ ปรับปรุงซ่อมแซม นะครับ หรือทาสี ก็ยินดีนะครับ ติดต่อมาทางเราได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด นะครับผม ผมช่างนบนะครับ ขอบพระคุณครับ